บางทีชีวิตมันก็เหนื่อยเกินกว่าจะอธิบายจริงๆใช่ไหมคะ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยเพราะพยายามที่จะดี พยายามทำดี พยายามที่จะเป็นคนดี แต่ก็ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น มันช่างไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลย เราพยายามรักษาความสัมพันธ์ แต่ก็กลับเป็นฝ่ายโดนทิ้งซะอย่างนั้น เราพยายามตั้งใจทำงาน แต่กลับโดนตำหนิ พยายามที่จะไม่โกรธใคร แต่ก็กลับโดนต่อว่า ว่าใจเย็นเกินไป ใครที่กำลังฟังคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่าฉันก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีสักที อยากจะบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คลิปนี้คือธรรมะของคนใจเหนื่อย เรื่องเล่าธรรมะจากใจของคนที่เคยผ่านความเหนื่อยนั้นมาแล้ว เรามักจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมเราทำดีไปแล้ว ชีวิตมันกลับไม่ได้ดีตามนั้น ทำไมคนที่โกหกกลับได้ดีล่ะ ทำไมคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น กลับดูสะดวกสบายยิ่งนัก แล้วทำไมทำความดีแล้ว ความดีนั้นมันกลายเป็นของคนแพ้ซะอย่างนั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า กรรมดีไม่ได้เห็นผลทันทีเสมอไป บางทีเรากำลังหว่านเมล็ดแห่งความดี แต่มันยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนั่นเอง อย่าเพิ่งคิดว่าความดีไม่มีค่า มันอาจจะแค่ยังไม่ถึงเวลา ที่เมล็ดของความดีที่เราหว่านออกไปนั้น มันยังไม่ผลิดอกออกผลเท่านั้นเองค่ะ เข้าใจความเหนื่อยในมุมของธรรมะ ในพุทธธรรมคำว่าเหนื่อยนั้น ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่มันหมายถึงจิตที่กำลังแบกของหนักจนเกินตัว เรามักเหนื่อย นั่นไม่ใช่เพราะว่าเราทำมาก แต่เพราะว่าเราคิดมากกับสิ่งที่เราทำนั่นเอง เหนื่อย ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำให้เราเหนื่อย หรือทำให้เราเจ็บ แต่ว่ามันเพราะว่าเรายังไม่ยอมวางสิ่งที่เราแบกไว้นั้นลงมานั่นเอง สิ่งที่เจ็บนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ผู้ใดแบกก้อนหินไว้แล้วบ่นว่าหนัก แต่ยังไม่ยอมวางเสีย ผู้นั้นย่อมเหนื่อยอยู่เรื่อยไป ในชีวิตจริงของเราก็เป็นแบบนั้น เราบ่นกันว่าเราเหนื่อย เพราะว่าเราต้องพยายามทำความเข้าใจคนอื่น แต่ว่าเราก็ไม่เคยถามตัวเองเลย ว่าเราเข้าใจตัวเองบ้างหรือยัง ธรรมะไม่ได้สอนให้ทนอยู่อย่างเดียว แต่ยังสอนให้วางสิ่งที่ไม่จำเป็นนั้นลง ไม่ต้องถือไว้อีกต่อไป ธรรมะของคนใจเหนื่อยนี้ มีห้าประการคือ ประการที่หนึ่ง เหนื่อยเพราะว่าแบกสิ่งที่ควรวาง มีคนเคยถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ทำไมผมพยายามดีแล้ว แต่ยังไม่สบายใจเลย หลวงพ่อยิ้มแล้วตอบเบาๆว่า ก็เพราะโยมพยายามด้วยความอยาก ซึ่งไม่ใช่พยายามด้วยความเข้าใจ บางทีเราทำดี เพราะว่าเราอยากให้ใครมารัก เราทำดี เพราะว่าอยากให้คนเขาเห็นคุณค่า แต่ธรรมะสอนว่าความดีที่แท้ต้องไม่หวังผลตอบแทน ลองดูนะคะ เวลาเราช่วยใครโดยไม่หวังอะไรเลย ใจมันเบา แต่ถ้าเราได้ช่วยด้วยความคาดหวัง ใจมันก็จะหนัก ธรรมะข้อแรกของคนใจเหนื่อยนี้ก็คือ ทำดีเพื่อให้ใจเราเห็น ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็น ดังคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่า ไม่ว่าเราจะทำดีสักกี่ครั้ง ทำดีสักแค่ไหน ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น คนไม่รู้ไม่เห็น แต่เทวดาท่านรู้ ท่านเห็น ประการที่สอง เราเหนื่อย ก็เพราะว่า เราไปยึดกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้สุข พรุ่งนี้อาจจะทุกข์ก็เป็นไปได้ วันนี้เขารักเรา วันหน้าก็อาจจะจางหายไป พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สัพเพธัมมาอนิจจา นั่นคือทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เราเหนื่อยก็เพราะว่าเราพยายามตรึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้น เราอยากจะให้มันอยู่คงที่ อยากให้ความรักอยู่คงที่ อยากให้ความสุขไม่จางหายไป แต่ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง ดังนั้นจงอย่าเสียใจเมื่อสิ่งดีๆได้จากไป เพราะความไม่เที่ยงก็คือธรรมชาติ เรามองชีวิตให้เหมือนกับท้องฟ้า บางวันมีแดด บางวันมีฝน แต่แม้ว่าวันไหนๆ ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้าอยู่เสมอ ประการที่สาม เหตุที่เหนื่อยก็เพราะว่าติดการเปรียบเทียบตัวเอง เรามักจะเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ เห็นเขาได้ดี เห็นเขามีความสุข แล้วเรากลับรู้สึกว่าเราด้อยลงไป พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความอิจฉาคือยาพิษที่ฆ่าความสุขในใจเราเอง เราจะเบาทันที ถ้าหากเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แล้วกลับมามองว่าเรากำลังเดินในเส้นทางของเราเอง เราอยู่ในชีวิตของเราเอง จงอย่าวัดความสุขของตัวเองด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง จงอย่าเร่ง อย่าแข่ง อย่าหวังแซงใคร เพราะเส้นทางของใจ เขาวัดกันที่ความสงบ ไม่ใช่วัดกันที่ความเร็วค่ะ ประการที่สี่ เราเหนื่อยก็เพราะว่าใจไม่พัก คนใจเหนื่อยมักจะเป็นคนที่พยายามมากจนเกินไป อยากทำให้ดี อยากให้คนอื่นพอใจ อยากที่จะไม่ผิดหวัง หลวงพ่อชาท่านเคยพูดไว้ว่า ถ้าเดินทางไกลอย่ารีบ ให้เดินอย่างสบาย ใจจะถึงก่อนเท้า ธรรมะข้อนี้ก็คือ รู้จักพักใจ พักจากการคิดมาก จากความคิดที่ฟุ้งซ่าน พักจากการหาคำตอบ การค้นคว้าหาคำตอบ ที่ไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้ และการพักจากการโทษตัวเอง ว่าตัวเราไม่ดีอย่างนั้น ไม่ดีอย่างนี้ สู้เขาไม่ได้ เราด้อยกว่า ด้วยข้อนั้นข้อนี้อย่างนี้เป็นต้น ในหลายๆเรื่องที่เราต้องการคำตอบ และเราไปมุ่งมั่นที่จะทุ่มเทเวลา ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เพื่อที่จะตามหาคำตอบในบางเรื่องซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนั้น หากเราพักได้ก็จะเป็นเรื่องดี เพราะว่าบางครั้งคำตอบมันจะมาหาเราเอง เมื่อใจเราหยุดดิ้น ประการที่ห้า เหตุที่ใจเราเหนื่อยนั้น ก็เพราะว่า เราลืมขอบคุณตัวเอง ในวันที่เหนื่อยที่สุด ให้ลองพูดกับตัวเองเบาๆดูซิว่า เราเก่งมากแล้วนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ได้ เราเก่งแล้วนะ ที่เราผ่านเมื่อวานมาได้ เรามักจะมองข้ามสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ แต่เรากลับไปทุ่มเทใจให้จดจ่อและจดจำในสิ่งที่เราทำพลาดไป พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นหมายความว่า อย่ารอให้ใครมาชม อย่ารอให้ใครมาช่วย มามองเห็นเราในคุณงามความดีที่เราจ้องมอง เพราะว่าความอิ่มอกอิ่มใจนั้นมันเริ่มจากการยอมรับตัวเอง ธรรมะข้อสุดท้ายของคนใจเหนื่อยนั้นก็คือ อย่ารอให้ใครมาเห็นคุณค่า แต่จงเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ถ้าคุณเหนื่อย ไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่คุณใช้ใจมากเกินไปกับสิ่งที่ไม่ควรไปใช้กับมัน เหนื่อยจากความหวัง เหนื่อยจากการยึดติด เหนื่อยจากการเปรียบเทียบ เหนื่อยจากการไม่พักใจ เหนื่อยจากการไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ธรรมะไม่ได้อยู่บนภูเขา แต่ซ่อนอยู่ในทุกวันของชีวิตเรา การเข้าใจความจริงของชีวิต ก็คือการค่อยๆวางสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ต้องถือลง วางไม่ได้แปลว่าทิ้ง แต่การวางก็คือไม่ให้มันมันหนักอยู่ในใจเราอีกต่อไป คืนนี้ ถ้าใจยังเหนื่อย ลองนั่งเงียบๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ถ้ายังทำดีอยู่ ก็จงทำดีต่อไปเถิด เพราะว่าความดีไม่เคยสูญเปล่า มันอาจจะยังไม่ออกดอกออกผลในวันนี้ แต่ว่าสักวันหนึ่ง มันอาจจะผลิบานในใจของคุณเอง ขอให้คลิปนี้เป็นเสมือนแสงเล็กๆ ในวันที่ใจคุณต้องพบกับความมืด แสงที่บอกว่ายังมีธรรมะในใจเราเสมอ ธรรมะคือความเข้าใจ ไม่ใช่การท่องจำ บางคนคิดว่าการเข้าใจธรรมะต้องท่องบทสวดมนต์ ต้องนั่งสมาธิได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่จริงๆแล้ว ธรรมะก็คือการเข้าใจในชีวิตนี่แหละ เวลามีคนมาพูดแรงๆ แล้วเราไม่ตอบโต้ทันที นั่นก็คือธรรมะ เวลาเรายิ้มให้คนที่ทำร้ายเรา แล้วเลือกที่จะให้อภัยเขานั่นแหละ ก็คือธรรมะ ธรรมะจึงไม่ต้องอยู่แต่ในวัด มันอยู่ทุกการกระทำของเราเลย ธรรมะของคนใจเหนื่อย มันไม่ได้ให้เราหนีไปจากโลก แต่ว่าสอนให้เราได้อยู่กับโลก โดยไม่ให้โลกกลืนเราไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบหรอก แค่เรายังมีใจที่อ่อนโยนอยู่ได้ แม้ว่าโลกนี้จะโหดร้ายแค่ไหน นั่นแหละคือธรรมะที่แท้จริง ใช้ธรรมะเพื่อบอกกับใจว่าให้หยุดเหนื่อยเพราะการแบกมากเกินไป คนส่วนใหญ่ไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าการทำมาก แต่ว่าเหนื่อยเพราะการแบกมากจนเกินไปนั้น เราแบกความคาดหวังของคนอื่น แบกคำพูดที่บาดใจ แบกอดีตที่กลับไปแก้ไขไม่ได้ จนสุดท้ายก็ลืมไปว่าตัวเราก็มีสิทธิ์ที่จะพักบ้างเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ผู้ใดเห็นความไม่เที่ยง ผู้นั้นเห็นธรรม คำนี้ไม่ใช่แค่สอนให้เรายอมรับความตาย แต่ว่ามันเป็นการสอนให้เราได้ยอมรับในความเหนื่อยด้วย เพราะว่าทุกความเหนื่อยนั้นมันไม่เที่ยง มันมาแล้วมันก็ไป ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ มันมาแล้ว มันล้วนแต่ต้องไปทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดยังคงอยู่กับเราแน่นอนตลอดไปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพียงแค่เรายอมรับกับมันว่า ตอนนี้เราเหนื่อย แค่นั้นเอง ลองวางลงบ้างเถอะ ความคาดหวังที่มันหนักเกินไป วางลงเถอะ ไม่ต้องแบกทุกเรื่อง เพราะว่าบางเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ถ้าหากยังเข้าใจว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี หรือว่ายังไม่เข้าใจคำว่าดี ความดีนั้น หลายคนรู้สึกท้อแท้ เพราะรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่าจะได้ดีสักที แต่จริงๆแล้ว การทำดีไม่ได้แปลว่าทำเพื่อให้ได้อะไรกลับมา แต่มันแปลว่าเราเลือกที่จะไม่ทำความชั่วต่างหาก แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น เราก็ยังเลือกที่จะทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นความดีเป็นสิ่งที่ดี ธรรมะข้อนี้เรียกว่ากรรมวิบาก นั่นหมายถึงผลของการกระทำ ผลดีมันอาจจะมาเร็วหรือมาช้าก็ได้ บางทีก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น มีคนเคยช่วยคนตกทุกข์ได้ยากอยู่บ่อยๆ แต่เขากลับมาโดนหักหลัง เขารู้สึกท้อมาก จนอยากเลิกที่จะทำความดีไปเลย แต่ว่าวันหนึ่ง ลูกของเขาเกิดประสบอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นมา แต่กลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เขาถึงเพิ่งเข้าใจว่า ผลบุญไม่ได้หายไปไหน แต่มันยังคงไม่ถึงเวลาที่จะมาในขณะนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งเลิกทำความดี เพียงเพราะว่า เราไม่เห็นผลของความดีนั้นสักที บางครั้งสิ่งดีๆที่เราทำกำลังกลายเป็นร่มเงาที่คอยปกป้องเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ และเราต้องรู้จักเมตตาตัวเองด้วย เรามักจะชอบบอกตัวเองว่า ต้องใจดีกับคนอื่น ต้องเข้าใจคนอื่น แต่เราเองก็ลืมที่จะเข้าใจตัวเอง ลืมเมตตาตัวเอง การเมตตาตัวเองนั้นไม่ได้แปลว่าการเห็นแก่ตัว แต่มันคือการยอมรับว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังต้องเรียนรู้ ยังมีผิดพลาด และยังมีสิทธิ์ที่จะเริ่มใหม่ได้ เวลาเราเหนื่อย ไม่ต้องฝืนยิ้มตลอดไปก็ได้ บางวันร้องไห้บ้างก็ไม่เป็นไร น้ำตามันไม่ใช่ความหมายของความอ่อนแอเสมอไป มันคือสัญญาณว่าเรายังมีหัวใจที่ยังรู้สึกได้ต่างหาก พระพุทธเจ้าสอนเรื่องเมตตาภาวนาว่าให้เริ่มจากตนเองก่อน เพราะว่าถ้าเรายังไม่เมตตาตัวเอง เราจะไปเมตตาคนอื่นได้อย่างไร ดังนั้น ถ้าวันนี้ใจเหนื่อย ลองพูดกับตัวเองเบาๆ ว่าไม่เป็นไรนะ ฉันยังอยู่ตรงนี้กับเธอ และพรุ่งนี้เราจะลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง จงปล่อย การปล่อยไม่ใช่ความพ่ายแพ้ คำว่าปล่อยวางนั้น มันไม่ได้แปลว่าการยอมแพ้ แต่มันแปลว่าเราเลือกที่จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่เราเปลี่ยนมันไม่ได้อีกแล้ว บางคนโดนคนรักทิ้ง แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมา แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กลับ แต่เรากลับสูญเสียตัวเองไปแทน พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง การยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว มันคือการทำร้ายตัวเองอย่างช้าๆ การปล่อยคือการยอมให้สิ่งต่างๆ มันเดินไปในทางของมันต่อไป ส่วนเราก็เริ่มเดินในทางใหม่ของเรา ด้วยใจที่เบากว่าเดิม จำไว้นะ การจากลาไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่มันคือการเรียนรู้ว่ารักแท้คือการให้โดยไม่ต้องครอบครอง ให้เขาจากเราไปเถอะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อย หรือยังเหนื่อยอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องรีบยิ้มก็ได้ ขอแค่คุณยังไม่หยุดหายใจ ยังไม่หยุดหวัง แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ธรรมะของคนใจเหนื่อย ไม่ได้ให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ภายในวันเดียว แต่มันค่อยๆเยียวยาคุณทีละนิด เหมือนแสงอาทิตย์ในยามเช้า ที่ค่อยๆไล่เอาความมืดออกไปจากหัวใจ และคืนนี้ก่อนนอนลองหลับตาแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเหนื่อยก็จริง แต่ฉันยังมีค่า ฉันล้มบ้างก็ได้ อย่าลืมลุกขึ้นนะ ชีวิตนี้ยังมีวันดีๆรออยู่ข้างหน้าเสมอ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ ขอให้ใจของคุณได้พักอย่างสงบ และค่อยๆเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณได้เบาขึ้น แม้แต่เพียงนิดเดียว ช่วยกดติดตามเพื่อเก็บไว้เป็นมุมสงบเล็กๆของใจบ้างนะคะ เพราะว่าบางครั้งแค่มีเสียงหนึ่งที่เข้าใจเรา มันก็ช่วยให้เรายืนขึ้นได้อีกวันหนึ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์เพื่อบอกกับตัวเองว่าวันนี้เรายังสู้ไหว แล้วแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่คุณรู้ว่าเขาเองก็กำลังเหนื่อยอยู่เหมือนกัน บางทีแสงเล็กๆจากใจคุณอาจจะกลายเป็นกำลังใจใหญ่ๆของใครอีกหลายคนก็ได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คืนนี้คุณหลับอย่างสงบและตื่นขึ้นพร้อมกับใจที่เบากว่าเดิม นี่คือธรรมะของคนใจเหนื่อย เพราะแม้หัวใจจะเหนื่อย แต่มันก็ยังงดงามเสมอ